อย่าไปกินเลยไส้อื่นถ้าไม่เคยกินเดี๋ยวไม่อร่อย
มาดาม เผื่อไม่ชอบ
ใช่ใช่เพราะว่ามัน basic อะ ยังไงก็อร่อย
ฉันเห็นกล้วยแล้วฉันจะกินก่อน กล้วยนี่นะ
เค้กเขาเรียกว่าอะไรนะ
เคฟญี่ปุ่น
เครปญี่ปุ่น
เครปญี่ปุ่น
นี่
อันนี้อันนี้ก็อร่อยนะพริกเผา
นี่ฉันเอาพริกเผา
แล้วก็ หมูหยองปูอัด
อืม ต้องถาม
ผมเอาพริกเผาใส่ปูอัดด้วยได้ไหม
จ้า
ใส่หมูหยองด้วยเหรอ
ใส่หมูหยองด้วยนะครับ
ได้ใส่ไปเลย
บึมบึมบัมบัม
อยากลอง
สามสิบบาททั้งหมดหกสิบบาทสองอัน
ครับผม
สแกนได้เลยจ้าข้างล่าง
ครับ
สแกน โอ้นี่ไง
เอาซอสพริกหรือมะเขือเทศหรือมายองเลือกเลยใส่ไปเลยเนาะ
ผมเอาซอสพริก
กับมายองเนาะ
ครับ นี่ดูแม่ค้านำเสนอกล้วย
<laughs>
แม่ค้าอยากให้กินกล้วยใหญ่มาก
โอ้ยจริงอยู่ในถุงนี่ก็เต็มมีแต่ลูกบิ๊กๆเหมือนกันก็เลยอยากขายให้ลูกค้า
อืม
นี่ดูคนกล้วยของฉัน
โอ้โห นี่ดูหมูหยองปูอัด
กินบ่อยแล้ว
โอ้ดูใส่นมด้วย ซอสพริก โอ้ดู
ฉันน่ากินกว่า
อืม
มันได้กล้วยลูกใหญ่มาก
จริงไปไม่รอดเลย
อิ่มเลยแหละอืม ใหญ่ อดกินสับปะรดสับปะรดหมด
อืม อ่ะของใครเอ่ย
โอ้โหยั่วๆเลยจ้า
ว้าวขอบคุณค่ะ กล้วยเป็นลูกเลยดูดูความไส้
อืม
อ่าก็จะกินเลย
อืมต้องกินเลยถ้าเคฟข้าวอะไร
น้ำโดนไล่แล้ว
อ๋อมันจะ
มันจะเหนียว
ไม่ไม่กรอบเหรอ
ใช่ใช่
เป็นไง
อร่อย หอมกล้วยมาก
อ๋อ ใช่เหรอ
ยิ่งใส่นูเทลล่านะเธอโอ้โหกระเจิด
อืม
ชอบ
นี่ดูของ ไม่เป็นฉันจะชิม
นี่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กินเลยกินเลย
อร่อย
จริงแป้ง
อืมพริกเผาอร่อยอยู่แล้ว
ที่เผาอร่อยมากถ้าใส่เคฟแบบ
ใช่
basic
ไอร้อนตีขึ้นหน้าเลย
ใช่
เป็น
<laughs> อร่อยอร่อย
รถเราอยู่ไหนวะ
อืม
ไปจ้า
ครับ
อืม กล้วยหวานมาก
อืม อิ่ม ลองชิมดู
ก็ลอยฟันหมดละ
ดูน้ำจิ้มของฉัน แลกกันแลกกัน อ่ะคิด อืมหอมกล้วย
อร่อย กล้วยหอม ดูกล้วยดิ
ฮ่าฮ่า
หั่นกล้วยมา
หอม
เป็นรอยฟันใช่อร่อย
ดูร้าน
อยากกินมานานแล้ว
ทุกคนครับนี่มาลอง กินร้านป้าได้นะ ตรงกลางซอยซีด่านสามตรงเซเว่น
อืม น่าจะเป็นเลย
หน้าโลตัสเลยเนี่ยลองมา ใครที่อยู่แถวๆนี้ลองมาอุดหนุนป้าได้ผมทน บ๊ายบาย
อ่ะกล้วย
อ้าว
กล้วยจุกจุก
บ๊ายบาย
แม่มาอิ่มกล้วยแล้วทีเนี้ยจะลูกอ่ะ